ตอนนี้เกมใหม่ของค่าย wemade ก็ใกล้ที่จะเปิดแล้วนะทุกคน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เอง นั่นก็คือเกม Night Crow ทีนี้ก็มีหลายคนเนี่ยตั้งคำถามขึ้นมามากมาย รวมไปถึงคำถามพวกนี้ก็มีเข้ามาถามผมอยู่บ่อยๆ ว่าถ้าเกิด Night Crow เปิดแล้ว ผมจะไปเล่นไหม หรือเกม Mir Four เนี่ยมันจะยังสามารถไปต่อได้หรือเปล่า ถ้า Night Crow เข้ามาจริงๆ ต้องบอกแบบนี้นะว่าเกม Mir Four มันสามารถไปต่อได้แน่นอน ให้ทุกคนไปดูที่เซิร์ฟเกาหลีได้เลย ตอนนี้เขาฉลองครบรอบ สาม ปีอยู่ของ Mir Four และคอนเทนต์มันก็ยังมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ โดยปกติเกมเนี่ยถ้าเปิดไปได้ หนึ่งถึงสอง ปีจะเริ่มรู้เรื่องแล้วว่ามันจะไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้ แต่เกม Mir Four มันเป็นเกมที่มีคอนเทนต์เยอะมากทุกคน มันก็มีระบบใหม่ๆทยอยหมุนเวียนเข้ามา มันทำให้ผู้เล่นแบบรู้สึกต้องไปควานหา ฉันจะต้องไปรู้ให้ได้ว่ามันได้อะไรยังไง ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนลองย้อนนึกกลับไปนะว่าคนที่เลิกเล่นเกม Mir Four เนี่ยเขาเลิกเล่นเพราะอะไร ถ้าสมมุติว่าเหตุผลเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่เราจะต้องไปเจอในเกม Night Crow เหมือนกัน คิดว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาจะเลิกไหม เขาก็เลิก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ผมรวบรวมมาให้แล้วว่าคนที่เลิกเล่นเกม Mir Four เนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะก็คือ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาในที่นี้คือรวมทุกอย่างเลยนะ ทั้งทำงานเฉพาะเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว นี่ก็ทำให้แบบไม่สามารถที่จะเสพคอนเทนต์ในเกมได้อย่างได้ได้ทุกอย่าง แล้วยิ่งเกม Mir Four เป็นเกมที่จะต้องแบบใช้ปาร์ตี้ใช้กลุ่มคนรวมกลุ่มคนเยอะๆ มารวมอยู่ด้วยกันเพื่อทำสงคราม เพื่อแย่งชิงบัลลังก์เพื่อแย่งชิงทรัพยากร แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเข้าร่วมคอนเทนต์พวกนี้ได้ คุณก็จะถูกเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยไม่ให้ความร่วมมือ กลุ่มคนเหล่านี้เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นไปเขาก็แบบช่วยอะไรไม่ได้เขาไปดีกว่า แล้วเกมนี้เป็นเกมที่กิจกรรมเยอะมาก ตอนแรกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ณตอนนั้นที่เล่นช่วงแรกๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันใช้เวลาในเกมแบบ คือถ้าคุณมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณไม่สามารถทำภารกิจในเกมทั้งหมดได้นะ เกม Mir Four เนี่ย คุณอาจจะต้องมีเวลาสัก สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยซ้ำถึงจะสามารถเสพได้หมดทุกคอนเทนต์ อย่างผมเล่นทุกวันนี้หอคอยมังกรดำเป็นคอนเทนต์ที่ผมไม่ได้ไปเลย เพราะแค่ลงทำภารกิจประจำวัน ทำเอ่อลงลับแลลงจัตุรัสอะไรพวกนี้ก็หมดเวลาแล้วทุกคน ข้อที่สองที่คนเลิกเล่นเกม Mir Four เนี่ย ก็คือว่าเจอบอท บอทในที่นี้คือบอทขุดแร่ ถ้าคุณไปเดินในเหมืองนะ อย่างเหมืองบีชอน เหมืองอสรพิษ เหมืองจันทา คือเราไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกว่าตัวนี้คือตัวละครของใคร และตัวละครตัวนี้มันใช้โปรแกรมอย่างว่าเนี่ยจริงไหม เพราะมันแทบจะเหมือนกันระหว่างคนที่เล่นจริงๆ กับคนที่เป็นบอทคือปล่อยพวกโปรแกรมอาจจะมีโปรแกรมพิเศษ แบบว่าตายแล้วไปเกิดแล้วก็มาขุดโดยอัตโนมัติอะไรแบบนี้มันแยกไม่ออก แต่ก็อาจจะมีพิลึกกึกกือไปมากกว่านั้น คือตายปุ๊บก็กลับมาที่เดิมแบบมาอย่างรวดเร็วมาก แบบนี้ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าเฮ้ยมันใช้โปรแกรมพิเศษอะไรหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนเลิกเล่นเกม Mir Four เพราะช่วงนั้นเขาถูกชูโรงว่าเป็นเกมสร้างรายได้ ปรากฏว่าพอราคาเหรียญ wemix มันตกใช่ไหม คนก็เลิกไป พอราคาเหรียญ wemix มันขึ้น คนก็แบบมีทยอยเข้ามาถามผมว่า เอาอยากจะกลับมาเล่นแล้วเห็นราคาเหรียญมันขึ้น มันยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ไหม คืออยากจะบอกทุกคนแบบนี้ว่าเกมอ่ะเขาทำมาเพื่อให้เล่นแบบเพลิดเพลิน มันไม่สามารถที่จะทำรายได้แบบสามารถเลี้ยงตัวเราได้แบบนั้นไม่มีทาง ไม่งั้น คนเราก็ไม่ต้องทำงานประจำกันเลย ก็มาเล่นเกม มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราคลายเครียดจากงานประจำซะมากกว่า ข้อที่สามก็คือภารกิจในเกมเนี่ยมันเยอะเกินไป จนไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ถ้าคุณมีวันหยุดแค่หนึ่งวันจากงานประจำ หรือคุณทำธุรกิจส่วนตัว ยิ่งถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนะ แล้วคุณเป็นเจ้าของเองเนี่ย ถ้าไม่ใช่ว่าคุณมีระบบหลังบ้านที่ดีมากๆ มีลูกมือ มีพนักงานที่แบบดูแลครบวงจรหมดแล้ว จนคุณนั่งบริหารอย่างเดียวเนี่ย เล่นไม่ได้นะครับเกมเนี้ย อยู่ไม่ได้ เพราะมันใช้เวลากับเกมเยอะมาก ถ้าคุณไม่มีเวลาให้ตัวละคร ตัวละครของคุณก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้ นอกเสียจากว่าคุณจะยัดเงินเข้าไป อันเนี้ยไม่เถียง ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์ คุณแทบไม่ต้องเสพคอนเทนต์อะไรให้มันเยอะแยะ คุณอยากได้อะไรคุณก็กดช้อปปิ้ง กดซื้อกดซื้อ แล้วตัวคุณก็จะเก่งโดยอัตโนมัติ แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีอ่ะ เขาต้องดิ้นรน เขาต้องหา เขาต้องเสพให้ได้ทุกคอนเทนต์ แบบนี้แปลว่าเขาจะต้องมี มีเวลาส่วนตัวมากพอสมควร ข้อที่สี่หลายๆคนเนี่ยจะชอบน้อยใจ คือทุกเกมจะเป็นไปในทิศทางแบบนี้หมด ไม่เคยได้ของดีๆในเกมเลย เวลาสุ่มกาชา น้อยอกน้อยใจ ทำไมคนนั้นได้แต่ของดีๆ ทำไมคนนี้ไม่ ทำไมพอถึงตาฉันแล้วฉันไม่เห็นได้อะไรเลย เอ ไอ ของเกม Mir โฟร์ นะ มันเป็นอะไรที่ฉลาดมากทุกคน ผมสังเกตมานานมากแล้ว ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เสพคอนเทนต์มากเท่าที่ควร จะได้ของดีซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นว่าคุณอาจจะปล่อยตัวแบบปล่อยไปเลย ปล่อยฟรีสไตล์นะ ไม่ค่อยร่วมกิจกรรม ไม่ค่อยทำอะไร แบบนี้จะได้ของดี หรืออาจจะเข้ามาในเกมบ้าง ไม่เข้ามาในเกมบ้าง ยิ่งถ้าคุณหายไปนานๆ แล้วคุณกลับเข้ามานะ คุณจะสุ่มได้ของดีทันที เพราะ เอ ไอ มันจะตรวจจับแล้วว่าคุณเป็นผู้เล่นที่หายไปนาน ในเมื่อคุณกลับมาแล้ว เขาก็ต้องแบบยัดเยียดอะไรให้คุณเพื่อให้คุณมีความรู้สึกอยากจะเล่นต่อ โคตรฉลาดเลย เอ ไอ ของเกมเนี้ย แล้วหลายคนก็ตกหลุมพรางตัวเนี้ย ก็กลับมาเล่น เพราะว่าเฮ้ยฉันได้ของดี คือ คือมันดีใจอ่ะ มันฮิวใจได้ระดับหนึ่ง แต่หลายคนก็เลิกไปเพราะว่าไม่ได้ของดีนะ น้อยใจในโชคชะตา ข้อที่ห้าก็คือทรัพยากรที่มีเนี่ย มันเข้าไม่ถึงคอนเทนต์ในเกมทั้งหมด คือหลายคนเนี่ยยังเล่นเกม Mir โฟร์ ในโทรศัพท์อยู่ นี่คือทรัพยากรที่แต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากัน ถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์ เกม Mir โฟร์ เวลาเข้าสงคราม หรือจะต้องรวมกลุ่มกันเยอะๆแบบเนี้ย โทรศัพท์เข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ถึง ยากมาก คือคุณต่อให้สเปคสูงแค่ไหนก็ยาก มันไม่สามารถที่จะเสพคอนเทนต์ได้อย่างลื่นไหล ต้องบอกว่าการที่ทรัพยากรพวกเราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงเกมเหล่านี้ได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการเมืองอีกแล้วทุกคน การเมืองยังไง ลองนึกไปถึงค่าแรงขั้นต่ำของพวกเรานะ เราถูกกดค่าแรงไว้นานมากๆ ถ้าเราได้ค่าแรงที่สมเหตุสมผลแล้วก็เป็นธรรม ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อทรัพยากรพวกนี้เอามาแบบว่าเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของตัวเอง ลองนึกไปถึงประเทศประเทศเพื่อนบ้านนะ ที่เขาแบบได้รับค่าแรงขั้นต่ำต่อวันเนี่ยเยอะๆ ถามว่าทำไมคนไทยถึงเป็นประเทศที่ออกไปทำงานนอกระบบเยอะมากๆ แบบไปทำงานต่างประเทศ เพราะว่าค่าแรงไม่สามารถที่จะเลี้ยงชีพได้ แค่กินข้าวแต่ละมื้อเนี่ยก็จะไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหลือเงินไปซื้อแบบคอมพิวเตอร์ดีๆ หรือไปซื้อ เอ่ออะไรเทคโนโลยีดีๆเพื่อมาเข้าถึง เกมเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนเลิกเล่นไปเพราะว่ามือถือพังบ้างคอมพังบ้าง เพราะมันต้องแบบเปิดไว้ตลอดเวลา ข้อที่หกข้อสุดท้ายอันเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ เล่นมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะชอบ แต่พอไปถึงจุดจุดหนึ่งมันไม่รู้จะเล่นเอาอะไรแล้ว พอไม่รู้ว่าจะเล่นเอาอะไรแล้วเนี่ยมันก็เกิดความเบื่อ ที่มันสามารถยังอยู่ได้ก็น่าจะเป็นเพื่อนๆในเกมซะมากกว่าแบบว่ายังพอได้คุยพอได้เล่นพอได้แบบไปทำนู่นทำนี่ด้วยกัน เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบหล่อเลี้ยงให้แบบยังอยู่ในระบบของเกมต่อได้ แต่ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งที่ มันเกมก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนอกจากแบบส่งคอนเทนต์เติมเงินมาอย่างเดียวแล้วระบบต่างๆก็ไม่ได้มีแบบศัตรูก็ไม่ได้เก่งขึ้นบอสก็ไม่ได้เก่งขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวละครไปเพื่ออะไร มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ในส่วนของเกม Night Crow ก็จะเหมือนกันแต่ Night Crow จะมีความแตกต่างอีกนิดนึง คือ เขาบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเกมนี้ จะเป็นเกมที่คุณไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือว่าโชคลาภอะไรแล้ว เวลาและความพยายามของคุณที่ทุ่มเทตลอดจนการส่งเสริมการขายและความก้าวหน้าตามที่คุณเลือก จะทำให้ตัวละครของคุณเนี้ยเติบโตทะยานขึ้น เพื่อบรรลุภารกิจที่ได้รับในฐานะสมาชิกของ Night Crow ข้อความเนี้ยถ้าให้แปลแบบสั้นๆก็คือว่าเป็นเกมที่ไม่ต้องพึ่งพึ่งดวงละ คือมันมีนะสุ่มกาชาแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยพัฒนาต่อไปได้ อย่างของเกม Mir Four ยกตัวอย่างนะคุณจะได้สัตว์ทองเนี่ยจากการสุ่มกาชาเป็นไปได้ยากมากๆหรือจากการผสมก็เป็นไปได้ยากมากเช่นกันแต่ของ Night Crow อาจจะสามารถแบบ คุณไปลงคอนเทนต์เนี้ยนะบ่อยๆนะสะสมป้ายสะสมนู่นนี่นั่นมาแลกได้เลยแบบเนี้ยโดยที่ไม่ต้องพึ่งดวงนี่คือสิ่งที่เกมอยากจะสื่อ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเล่น Night Crow ผมว่าต้องเป็นคนที่มีเวลามากๆเพราะเนี่ยถ้าคุณอยากจะเติบโตและก้าวกระโดด คุณจะต้องทุ่มเทให้กับมัน ขีดเส้นใต้คำว่าทุ่มเทเลยนะต้องมีเวลานะครับทุกคน อย่างสุดท้ายอยากให้ทุกคนได้ดูคือเกม Mir Four เนี่ย เป็นเกมแรกเลยนะที่ผมรู้สึกว่า มันเกี่ยวข้องกับ การทำแพลตฟอร์ม Excel พวก Excel พวก Microsoft Word คือเวลาคุณจะเข้าร่วมกิจกรรม คุณก็ต้องทำแบบเป็น pattern เป็น Excel อะไรไว้แบบประมาณนี้เพื่อเช็คว่าคนไหนมีส่วนร่วมกับกิจกรรม คนไหนไม่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมเนี่ยมันต้องทำละเอียดขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในในกองทัพหรือใน clan ในกิลด์ของเราเนี่ยเราก็จะต้องมีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจน กิจกรรมในเกมต้องบอกว่า Mir four มันเยอะ แล้วเราไม่สามารถที่จะเอ่อนั่งเช็คแบบยังไงล่ะ real time ได้ เราก็ต้องอาศัยข้อการทำ Excel ขึ้นมาเพื่อดูว่าคนไหน Active คนไหนไม่ Active เพื่อไว้คัดเลือกคนที่จะเข้ามาแทนเนี่ยมันต้องถึงขั้นนี้เลยนะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่า เอ้า คือมันเป็นเกมที่ไม่ใช่ว่าเล่นไปเรื่อยๆอย่างเดียวอ่ะ อืม แล้วมันก็ต้องมีแบบข้อมูลการบริจาคทองอะไรแบบเนี้ย คุณบริจาคหรือยัง นี่แหละถึงบอกว่าถ้าเหตุผลพวกนี้ไปเจอใน Night Crow ก็จะเหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย